สวัสดีครับ FC อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ วันนี้จะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถรุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้จะมาส่งลูกค้าอยู่บ้านสีสุขนะครับตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคความยาวอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ กว้าง 170 นะครับ สูงเมตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเพลากระบะนะครับ จะเป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ จะค้ำให้แบบนี้นะครับ จะเป็นคานจะเป็นรางน้ำหน้าสีนะครับ ค้ำให้แบบนี้แข็งๆครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะกระทะขอบ 15 นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกก่อนว่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูช่วงคอนะครับ ซับให้แบบนี้นะครับ รอยต่อรอยหักซับให้แบบนี้นะครับ คอลากก็ใหญ่ๆแบบนี้ครับ จะมีกล่องเครื่องมือให้นะครับทางร้านเรา จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวก มีเจาะช่องมองหลังให้ แล้วก็เปิดได้แบบนี้รอบคันนะครับ ฝั่งนู้นก็เปิดได้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านในสีส้มนะครับ ด้านนอกสีเขียวนะครับ เพื่อที่จะให้สีสันสดใสเข้ากับรถไถจอห์นเดียร์ 45 แรงนะครับ ทางร้านเราจะต่อคอไม่ทิ่มลงนะครับ จะเป็นแบบ balance นะครับ ไม่มีหนักแน่นอนครับ วิ่งสบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ